ยเพียดอย่างนอบ่บันเท้าย่านเตตายดอกว่า เมีย ปวดเทนอแสบพงใส ห้อนคือไฟ ไม่ควรเนื้อ ไม่ควรเนื้อไปเสมา ดอกซอยเหลือหาอยู่ยามาซอยเก่ บาดความเย่แม่ปวดลาย ย่านเต ทุนดอกบ่ได้เสียตายก่อนลูกใส่กาบนับว่าถึงเข้าสวยได้เสื้อคนโคตร ลาย ห้อนเคียงไก่ปวดในท้องห้องควันค้างไข่ข่าวลางข่าวลางเวทนา ทุกขังอาณา ตั้งมากล้น ได้ทุกกันอยู่ผู้เดียว เพียง
จ้า
เจ้ายังให้อยากกินไรล่ะอยากคือมาปวดท้องคักแต่เพียง
ยาขายา
ฮะ
ไฟเบียเจ้า เอา ยาเจ้าเฮ็ดหยังบัดนี้
กูให้นี่แหละ
โอ้ย ไห้เจ้าได้มาก้มหน้ามาเป็นไฮโลตายตั้มเสียหันเลย
แต่ว่าจะว่าอยู่เดี๋ยวนี้มึงเบื่อกูตีเพง
บ่ได้เบื่อกูข่อยเบียเจ้า
อีลูกไผ่สารพัดผิดเอ้ย
โอ้ยมึงเด้อมึงเด้ออีญาสารเลว
เพียงสี เอ้ยเจ้าสางเขตโลบเลี้ยว สั่งคือเกี่ยวที่คมยากทางบาปหนักบ่เก่งกลัว หมอเอาใบไฟ หอย ผิดคำสอนพระองค์เจ้า สาพันโย เป็นสีปองสั่งเราทำผิดของปองไรยาขาด้วยเล่เสียใจดี ห้องบอดัง พ่อแม่
บ่ต้องห้องหาพ่อหาแม่ดอก ห้องหาพระบุญโลดเจ้า คือว่าพระดีแท้ บัดสิตายมาซอยเจ้าหงบ่ ว่าอย่างตั้งแต่พระพ้นพระพุทธรูปกับว่ามาเมินซะเถอะ
พ่อแม่เอ๋ยลูกสายแม่ไปโยยางทางป่าโยวนา จนเวลาสายางมืดมัว ทันมา ทรมานปั่นไฟกลัวมาสมในสวงบ่หายสวงแสนอาลัยดอกเป็นห่วงยานลูกสายแม่เดือดอ่อนอาวรณ์เท่าได้เอา ยายคำมีปวดร้ายเด้อ
ปวดหลายก็ตายโลด ตายยันพ่อใหญ่บุญสงขึ้นมาแน่ แม่ใหญ่ทวดเสายังขึ้นฮอดอยู่ อยู่ก็บ่ได้ประโยชน์หยังดอก หือ บ่หลายดอกแม่เพิ่นบ่คมลงให้ซื่อๆมันได้ล้น
แม่นจุกไหลจนอ่อนลา น้ำตาล้างออกเป็นสายนาลุตนลายเดโน